สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft แป๊บนะ เดี๋ยวขอเปิดแสงก่อน นั่งอยู่ข้างนอกไม่เห็น โอเค ตอนนี้เราก็เล่นกับเพื่อนที่ชื่อว่าฟอร์ด ฟอร์ดคนนี้นะคะ ฟอร์ด เขาเป็นนักเป็นนักรายการที่ทำคลิป Minecraft โดยตรงเลยนะคะ อ่า คุณฟอร์ด เออ ไม่ได้อยู่กับเขานะคะ โอเค คืออยากเราอยากมียศอะ เออ อันนี้เขาชื่อว่าคุณก๊อฟค่ะ คุณก๊อฟ <laughs> ชื่อก๊อฟ อันนี้ฟอร์ด อันนี้เขา โอเค โอเคนะ ทั้งสามคน ไป <laughs> เอ้า ตามมา โอ้ย สามคนนี้ก็ เออ เพิ่งจะรู้จักกันวันนี้ เห็นไหมแต่ว่าเนี่ย ขอแป๊บนึงนะ ขออ่านแป๊บนึง ขออ่านเอาโอ้ย ใช่กันเถอะ เออวะ โอเค ช่างมันเถอะ เรื่องคุยๆแบบนี้ไม่ต้องไปสนใจนะคะ โอเค คุณต๊อบนี่เขาแบบ <laughs> เขาแบบ เออนะ ก็เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละ เออ เขาเป็นนักทำคลิปใหม่ค่ะที่สองคนก็คือ คุณฟอร์ด อ่ะ คุณฟอร์ดขึ้นไปนู่นแล้วน่ะ ใช่บอกว่าวะ คุณฟอร์ดอยู่หน้าอังอยู่ข้างล่าง โอเคนะ ขออ่าน เออ จีบกัน จิกะ งงอ่ะ โอเค อ้าว อันนี้คุณฟอร์ด คุณฟอร์ดโผล่มาตอนไหนวะเนี่ย ยังไม่รู้เลย อันนี้คุณฟอร์ดนะคะ คุณฟอร์ด อืม เอาล่ะ ก็วันนี้ก็จะเป็นเฟิร์น เออ เฟิร์นใหม่ของ อ่า วิธีการเข้า วิธีการจะทำให้เดินได้นะคะ เออ เขียนตาม ตามนี้นะคะ โอเค บอกแล้วนะ บอกแล้ว นะ มันก็จะเดินได้แล้วมาก็จะมีคือตัวสีเขียวเนี่ย แสดงว่าเดินได้แล้ว ก็เป็นแบบที่ เออ คุณฟอร์ดเขาสร้างมาให้ ต้องไปถามคุณฟอร์ด channel เขาคือ เออ ฟอร์ด ฟอร์ดโมเกมเมอร์ไทยแลนด์นะคะ ภาษาอังกฤษนะ ภาษาอังกฤษ ฟอร์ดโมเกเนอร์ไทยแลนด์ น่าจะใช่ ที่จำไม่ผิดนะ เกมนี้ก็ได้ของมาจากเพื่อน รองเท้านี่ก็ได้มาจากเพื่อน ก็ถามว่า เออ ทำไมเปลี่ยน skin บ่อยจัง คือโหลด เอ้ย โหลด skin หลาย skin มาไงก็คือ ก็อ่ะนะ ก็เลยอยากจะลองเปลี่ยนหลายตัวหน่อย นะ โอเค เริ่มจากแรกมารีวิวร้านค้ากันก่อน อ้าว ไม่ได้ เข้าไม่ได้ โอเค เข้าใหม่ ไม่ค่อยสบายนะคะช่วงนี้ โทษด้วย ขอโทษ เรากดที่ เออ ตรง ตรงเป็นแบบเครื่องหมายคุยใช่ป่ะ เป็นแบบสัญลักษณ์คำพูดอะ เคยเห็นปะ บางคนอาจจะเคยเห็น บางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ เนี่ย มันจะแหลกเลยอะ ดูดิ เข้ามานี่โคตรแหลกเลยอะ คือแบบมันจะช้าแล้วก็ มันจะค่อยพิมพ์ พิมพ์ไปทีละตัวทีละตัว อ่า ดู เอ่อ สปริงดิ้งการช้าหน่อยนะคะ โอเค เขาบอกว่าเดินได้แล้ว จริงปะวะ อ่า จริงค่ะ โอเค เดี๋ยวจะถามพวกเขาว่า เออ ตอนนี้อยู่ไหนเขาตัดคลิปกันคุย โอเค มากันต่อ ต้องมา ต้องมานั่งข้างนอกบ้าน เพราะว่าในบ้านมีคนคุยเยอะ โอเค นี่ก็จะเป็นเพื่อนร่วมทีมนะคะ เยอะมากมาย ไป อีฟอร์ด ไปเลย ชิวๆ อีฟอร์ด บอเกมเมอร์ ไป คนดัง เราไม่ดังเพราะว่ามันมีคนติดตามน้อย อืม ไหม เพราะว่าไอ้ตรง L A N นะคะ แปลว่ายศ แปลว่า แคส แคสปะ ไม่รู้ว่า น่าจะ น่าจะ แคส อ้าวยศนั่นแหละ โอเค ยศของเรามีอยู่ ไปฟอร์ดไปเอายศสักที เออ เราจะไปเอายศมานะคะ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ